วันหลังมากับช่องไอ้นั่นนะครับ เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมามามารีวิวให้ ดี เท่าไหร่ครับ
ขอบคุณค่ะห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาท
หมายถึงว่าซีซีเท่าไหร่
อาชิจ้า เด้อ
ขอบคุณครับ อะไรอะไรหม่าล่านะครับ ชื่ออะไรนะครับชื่อ
อะไรนะหม่าล่าโนตมจ้ะ
ฮะ
อ๋อ
หม่าล่าโนตม
อะไรนะตัวตัวนะอะไรนะพี่
เน้นเน้นหน่อยเน้นเน้นหน่อยโน
หมาล่าโนตม
ฟังไม่ชัด
ขอบคุณนะครับ
โนด
แซ่บเหมือนเจ้าของเลย
เดี๋ยวแวะมาอุดหนุนพี่
เอียงไอ้
เดี๋ยวแวะมาอุดหนุนครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมารีวิวครับ เดี๋ยวมารีวิว
อยู่แถวนี้ไหมคะ
แถวนี้อยู่สุภาลัยเบลล่า
หนูก็อยู่เบลล่าพี่อยู่ซอยไหน
เอา
เดี๋ยว
อันนี้เขาอยู่
หายแล้วซอยไหน
เขาอยู่เขาอยู่ผมไม่ได้อยู่
มี ตัวผมอะอยู่ซอยสิบห้า
อยู่ซอยเก้า
แล้วก็ซอยสาม
ทำไมหลายบ้านจังกับเราอ่ะ
ไม่ซอยสามอยู่บ้าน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 พี่เขา
หลายเมียหลายเมียใช่ไหมเนี่ย
ผมไม่มีซอยครับผมไม่ถนัด
ซอยสามครับซอยสาม
เฮ้ยเราหน้าซอยเปล่า
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยซอยครับ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
ครับขอบคุณ
ส่งอย่างเดียวเลยน่ะ
ครับขอบคุณครับ
อยู่ซอยเก้าเอ้ยซอยเก้าเลยไปแม่ไปเวลาไปทำแม่
เอ้ ย
แสดงว่าหมอนี่มักแนวนี้
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเนาะ
ไอ้บ่มัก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 